สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับ ก็อัปเดตโปรโมชั่นใหม่นะทุกคน ก็เป็นโปรโมชั่นที่ 3 แล้วนะ ก็โปรโมชั่นแรกนะครับ ก็เป็น PUBG นะครับผม PUBG ต่อมาก็เป็น เซต Corsair นะครับ 90ส่วนโปรโมชั่นที่ 3 นี่ก็เป็นเซต Logitech นะครับ พิเศษก็คือ รอบนี้มีกล่อง Super Box มาด้วยนะครับ ก็ซึ่ง เป็นกล่อง เซต500นะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ก็เซต500นะครับ ก็จะเป็นเซตที่แบบว่าปรับสถานะนะทุกคน ก็ความถึก 90 นะครับ ก็ทุกโปรโมชั่นก็จะแบบปรับสถานะลงเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเป็นเซตทอหรือเซตอบังนะครับ ก็จะเป็นไม่ปรับสถานะนะครับผม ก็จะแบบ ความถึกเท่าเดิมไปตลอดนะ อันนี้ก็แบบได้จากการเติมสะสมนะทุกคน โอเค มาเรามาต่อกันเลย อ่ะ เดี๋ยวผมจะรีวิวเซตนิดหน่อยนะครับ อันนี้เป็นเซต50นะทุกคน เซต50นะ ก็ ความถึกนะครับ ก็ได้ปรับขึ้นมาเป็นเวล 6.2 นะครับ ก็ความถึกประมาณ 62 นะ แล้วก็ damage 24 นะครับ ปืนคิดนะ ก็ดีจาก ของฟาร์มขึ้นมานะครับ อ่ะ อันนี้กระเป๋าก็เป็นถึก1นะ โอเค ส่วนนี้นะครับก็เป็น Gatling ใหม่นะครับ ก็ damage 32 นะครับ ส่วน Gatling เก่าก็จะปรับลงไปลดลงไป1 damage นะครับ ความถึกก็เป็น 78 นะ snipe ก็ damage 368 เลยครับผม ก็ยิงหัวเม็ดเดียวนะครับ ถ้าไม่มีดาวนะ แต่ถ้ามีดาวก็ 2 เม็ดนะครับผม มาต่อมานะครับ เป็นกล่องสุ่มนะครับ กล่องสุ่มที่ได้ จากการเติมโปรโมชั่นนะครับ แล้วก็มีตู้เซฟ แล้วก็มีกล่อง super box นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ ขึ้นรูปโปรโมชั่นให้เพื่อนๆดูนะครับ โอเค บางคนแบบว่ายังไม่เห็นนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะฮะ โอเค หลังจากขึ้นรูปโปรโมชั่นเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะมาเปิดกล่องสุ่ม เดี๋ยวเริ่มจากกล่องตัวนี้เลยแล้วกันครับ อ่ะ กล่องตัวนี้นะครับก็จะมีโอกาสได้ snipe 150เซต90 ใหม่นะครับ แล้วก็เซต90 เก่านะครับ แล้วก็เป็น PUBG เก่านะ โอเค มาเดี๋ยวเรามา อ่ะเดี๋ยวผมสุ่ม super box ให้ดูแล้วกันครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าผมจะได้หัวตัวหรือ snipe หรือจะได้ปืนกลแทนนะครับ อ่ะ ต้องบอกว่าอยู่ที่ดวงนะครับผม การเปิดกล่องสุ่มเนี่ย ถ้าดวงดีก็ได้ เซตได้ snipe นะ โอเค เปิดประเดิมมาก็ กลกัญชานะครับ มาต่อมา มาครับได้หัวถือว่า ก็ดีนะก็ดี ก็เติม500นะครับจะได้อยู่5กล่องนะครับส่วนเติม 1,000 นะครับก็จะได้เยอะเป็นพิเศษนะครับก็คือ15กล่องนะครับ ก็เติม 1,000 ก็จะคุ้มกว่านะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนแล้วกันนี่ ความถึก90นะครับผมส่วนปืนกลก็จะ damage 34นะครับผม Gatling ตัวนี้ก็จะเป็น32นะก็อันนี้เป็นเวล7นะครับผม มาเราผสมกันต่อ ขอตัวนะครับ ขอตัวหน่อยมันจะได้ครบเซต มาแล้ว โอ้ เป็นกัญชานะครับผม VS นี่ก็ค่อนข้างที่จะ OP นะครับผม มันต้องใส่คู่กับ ใส่คู่กับเซตกัญชานะถึงจะโหด โอเค มาก็ครบเซตแล้วนะครับผมเหลือแต่สไนนะตอนนี้ ก็ อัตราการออกนะครับก็ ไม่ได้ยากนะครับผมก็แบบ พอดีพอดีอ่ะเฮ้ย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 โอ้โห ครบเซตเลยครับผม อันนี้คือผมโชคดีมากนะ4กล่อง4กล่องได้ ครบเซตอ่ะ เห็นไหม4กล่องปะเอ้ย5กล่อง5กล่องได้ครบเซตพอดีเลย อันนี้ถือว่าโชคดีมากนะ อ่ะ damage นะครับ450นะครับผม ก็จะเร็วกว่านะครับความเร็วมันจะเร็วกว่าปืน150นะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาสุ่มต่อกันเลย หลังจากเราได้ครบเซตแล้วเราจะเกลือหรือเปล่า ได้ปืนกลมานะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเร่ง speed เลยแล้วกันนะทุกคน เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา อ่ะหรือจะ skip ก็ได้นะอ่ะเดี๋ยว skip ให้ รอบนี้ได้ตัว500นะครับผม โอ้โหเบส โคตรจ้าบอะครับ ไอ้โอ้โหได้หัว มาเอาได้กัญชาคนกัญชา ไอ้คนกัญชานะครับผม อ่ะโอ้โห อย่างกระจับวาง มาหัวกัญชานะครับ มาโอ้โหเวกัญชา เกินไปไหม เกินไปมุยโอ้โหตัวกัญชา โอ้โห อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับอัปเดตนิดนึง อ่ะนี่กลกัญชานะครับ กลกัญชา VS นะครับผมได้มา4กระบอกเลยนะ ส่วนหัวนะ หัวก็ได้มา2 3พอดีเลยอ่ะ ครบเซตเลยอ่ะ ได้ VS มา4ได้หัวตัวมา3เซตนะ ค่อนข้างดีนะ ค่อนข้างดี ได้ VS มาก็สุดยอดละ ถือว่าโอเค ดวงผมไม่แย่นะครับ ส่วนใครที่ซื้อเติมโปรโมชั่นไปแล้วเปิดนะครับ ก็ มาโชว์ความเกลือกันได้นะทุกคน โอเค ส่วนกล่องนี้เดี๋ยวผมน่าจะไม่ได้เปิดนะ เพราะมันเยอะ อ่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูสักกล่องหนึ่งแล้วกัน ว่าจะไม่เปิดละ แต่ก็สักหน่อยละกัน โอเค ได้เป็นหัวPUBG นะครับผมหัว PUBG นี่ก็น่าจะเป็น77 แล้วนะ ผมน่าจะลืมปรับนะครับ ให้มันเป็นเวล 7.7 แล้วนะครับ ตอนนี้ 7.8 นะ ผมน่าจะลืมปรับ โอเค ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับผม อัปเดตรีวิวกล่องสุ่ม Super Box นะครับ ใครที่ อยากมีเซต500 ก็ เติม 500 นะครับ เพื่อรับกล่องสุ่ม Super Box นะครับเดี๋ยวขึ้นรูปโปรโมชั่นให้อีกทีนึงนะครับ โอเค ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครที่ ยังไม่โหลดนะ ก็ดาวน์โหลดได้ที่ ลิงก์ description ด้านล่างเลยนะครับผม เดี๋ยวแปะไว้ให้ โอเคสำหรับป๋าบอยแซดก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับผม